สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Variety สำหรับคุณผู้หญิงนะคะ กับปูบอกินี่ค่ะ ถ้าคุณอยากสวยคุณต้องสั่ง เพราะนี่คือรายการสวยตามสั่งค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีเรื่องราวดีๆมาอัปเดตคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปอัปเดตในเรื่องราวดีๆนั้น เรามาอัปเดตข่าวในวงการบันเทิงกันก่อนค่ะ วันนี้เป็นข่าวของน้องโดมปกรณ์ลำค่ะ หนุ่มหล่อขั้นเทพของเรานั่นเอง ล่าสุดก็มีการเปิดตัวละครนะคะ เรื่องตะวันทอแสงนะคะ ซึ่งละครเรื่องนี้ก็เป็นละครรีเมคค่ะเวอร์ชันแรกจะเป็นทางคุณพีทกับน้องกบที่เล่นไว้นะคะ ผู้สื่อข่าวก็สอบถามค่ะว่าเอ๊ะอย่างนี้กดดันไหมน้องโดมก็บอกว่าก็กดดันนิดนึงเหมือนกัน เพราะว่าพี่พีทเนี่ยก็เป็นไอดอลของเขาเลย เรื่องนี้นะคะก็นำแสดงร่วมกับน้องใหม่ดาวิกานะคะ แล้วก็จะ on air ทางช่องเจ็ด ทางคุณผู้ชมก็ต้องติดตามกันนะคะว่าละครเรื่องนี้จะออกมาเป็นยังไงนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวดีๆที่ทางรายการนำมาฝากกันนะคะ ก็ยังเป็นเรื่องราวที่เป็นเคล็ดลับความงามสำหรับคุณผู้หญิงอีกเช่นเดิมนะคะ ถ้าวันนี้คุณไม่อยากมีกลิ่นตัวแรงต้องปรึกษาหนุ่มคนนี้ค่ะ ค่ะ ทางรายการขอต้อนรับคุณเอมนัสค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกแล้วต้องบอกว่าไอดอลของคุณผู้หญิงนั้น วันนี้เอมนัสพยายามจะนำเสนอเรื่องราวของสุขภาพ แต่ย้ำกันเป็นประจำนะครับ ใครก็ตามที่ติดตามรับชมรายการนี้อยู่แล้ว ช่วงที่สองของรายการอยากรู้เรื่องราวของการดูแลสุขภาพที่เป็นปัญหาแบบผู้หญิง เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากภายใน และไม่รู้จะหาทางออกอย่างไร ช่วงที่สองท่านต้องไปลองรับฟังรายการแล้วก็ไปปรึกษากับผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรง แต่สำหรับช่วงแรกนี้ เช่นเคยครับ คุณผู้ชมเราจะนำเทคนิคเคล็ดลับ ความสวยความงาม ใครก็ตามที่อยากมีผิวพรรณดี อยากมีหุ่นและสวดทรงดี อยากเป็นผู้หญิงที่ดูดีและมีเสน่ห์ช่วงนี้พลาดไม่ได้เด็ดขาดนะคุณปู
ค่ะ
เพราะว่าผู้หญิงนั้นนอกจากเรื่องราวของความสวยความงาม เรื่องราวของหุ่นทรวดทรงแล้ว กลิ่น
ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน
กลิ่นที่ต้องมีการเสริมเติมแต่งเข้าไปผู้หญิงคนไหนนะครับที่อาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้า
ค่ะ อ่า
แต่ไม่ใช้กลิ่นเป็นเครื่องประทินผิว เป็นเครื่องทำให้ตัวเองนั้นดูดีมีเสน่ห์ขึ้นมา น้ำหอมครับควรจะต้องชโลมปรุงแต่งลงไป
ค่ะ
น้ำอบน้ำปรุงควรจะต้องฝึกต้องใช้กันบ้างแต่ใช้ให้เหมาะให้เหมาะสมกับบุคลิกภาพของตัวเองเรื่องราวที่
อ่าเพราะน้ำหอมก็มีหลากหลายนะคะ
ใช่ให้ดูว่าเหมาะสมกับบุคลิกภาพแล้วก็เราเคยนำเสนอเรื่องราวของการใช้ลิปสติกว่าใช้อย่างไรให้ถูกโฉลกกับปีมังกรนี้เดี๋ยวอีกช่วงหนึ่งของรายการในช่วงต่อไปเราอาจจะนำเสนอว่าปีมังกรเช่นนี้น้ำหอมชนิดไหนที่เสริมราศีให้กับคุณได้เพราะวันนี้เรากำลังจะคุยกันถึงเรื่องของกลิ่นแต่กลิ่นที่ผู้หญิงไม่พึงประสงค์ก็มีหลายอย่างด้วยกันใครก็ตามที่มีกลิ่นภายในกลิ่นที่เกิดจากส่วนล่างของร่างกายสามีก็รับไม่ได้ตัวเองก็ขาดความมั่นใจคนใกล้ตัวรับไม่ได้กลิ่นลักษณะไหนเขาเรียกว่ากลิ่นปลาเค็มเลยครับตรงนั้นท่านไปฟังในช่วงที่สองของรายการแต่ช่วงนี้ครับช่วงแรกฟังดูเรื่องของกลิ่นดีๆกันบ้าง
ค่ะ คนใกล้ ก็รับไม่ได้เหมือนกันค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นคือกลิ่นไม่พึงประสงค์ชนิดที่อยู่ส่วนบนครับเขาเรียกกันว่ากลิ่นเต่า
ค่ะหรือกลิ่นตัวนั่นเองอ่า
อ่ากลิ่นเต่าหรือกลิ่นตัวนั่นเองทีนี้เราลองมาฟังก่อนว่าสาเหตุนั้นเกิดขึ้นจากอะไรบ้างขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับสาเหตุแรกเกิดขึ้นจากฮอร์โมน
ค่ะ อืมค่ะ
ผู้หญิงคนไหนก็ตามที่ฮอร์โมนไม่ปกติเปลี่ยนแปลงบ่อยๆผู้หญิงคนนั้นก็จะมีกลิ่นตัวกลิ่นกายที่ไม่พึงประสงค์ด้วยเหม็นมากเหม็นทั้งเหม็นเปรี้ยวเหม็นแบบบอกไม่ถูกเลยนะครับไม่รู้จะอธิบายยังไงท่านผู้ชมช่วงนี้ที่ชมรายการอยู่เป็นช่วงเย็นๆแบบนี้ท่านผู้ชมหรือเอ่อเขาเรียกว่าลองลองยก
ลองยกแขน
<laughs> ลองยกแขนมาดมดูซิว่ามีมีกลิ่นหรือยังถ้ามีแล้วอุ้ยไม่ได้แล้วรีบหนีไปก่อนนะครับเพราะว่าคนข้างๆอาจจะไม่ชอบแล้วนะครับกรณีที่สองอาจเกิดขึ้นจากสภาพอากาศ
<laughs> พิสูจน์ที่ว่าตัวเองมีไหม <laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
ยิ่งโดยเฉพาะยิ่งในช่วงที่มีอากาศร้อน
อากาศร้อนเหนียวเนอะหนะอ่าค่ะ
ทำให้กลิ่นเหงื่อนั้นออกเหงื่อออกได้ง่าย
อืม
รูขุมขนก็จะต้องถ่างขึ้นขยายขึ้นก็จะทำให้คนเรานั้นมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นได้กรณีที่สามคือเสื้อผ้าเสื้อผ้าที่ไม่มีการถ่ายเทของอากาศได้ดีเป็นเสื้อผ้าชนิดที่ทำมาจากใยสังเคราะห์
อืม อ
ตรงนี้นี่อันตรายมากนะครับมันจะช่วยทำให้เกิดความร้อนแล้วก็ความหมักหมมของกลิ่นก็จะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้เช่นเดียวกันอารมณ์ความเครียดมีส่วนสำคัญที่ทำให้ฮอร์โมนนั้นผลิตสารชนิดหนึ่งออกมา
ืม ค่ะ อืม ค่ะ
ที่ทำให้เกิดกลิ่นได้เช่นเดียวกันจะแตกต่างนะครับคนเราเมื่อมีความสุขฮอร์โมนก็จะหลั่งสารอีกตัวหนึ่งออกมา
อืม ค่ะ
ทำให้กลิ่นหรือว่ากลิ่นกายของคนเราคนนั้นเนี่ยมีกลิ่นกายที่หอมได้
อ๋อค่ะ
นะครับเหมือนกับผีเสื้อที่เขาเรียกว่าฟีโรโมน
อื
อ่าจะเป็นลักษณะนั้นเช่นเดียวกันเองแล้วก็ภาวะผิดปกติของร่างกายก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันทีนี้เราลองมาดูวิธีการ
มค่ะ
รักษากันบ้างสำหรับใครก็ตามที่เกิดปัญหาเช่นนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชมวิธีการแรกเขาบอกว่าอาบน้ำให้สะอาดโดยอาจจะเลือกจากสบู่ที่ยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย อ่าวิธีการนี้ก็พอจะช่วยได้แต่ถ้าเกิดใครที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาภายในอันนี้โอ้โหอาจจะช่วยได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะผ่านไปหนึ่งถึงสองชั่วโมงก็จะมีปัญหาเช่นนี้เกิดขึ้นอีกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งดีที่สุดเลยครับเขาบอกว่าไปปรึกษาแพทย์
อืมก็อาจจะช่วยได้ ค่ะ ค่ะ
ไปดูว่ามันเกิดจากความผิดปกติทางด้านไหน ทางด้านฮอร์โมนหรือไม่ทางด้านผิวหนังหรือเปล่า ทางด้านรูขุมขนหรือเปล่าอ่าอันนี้ต้องปรึกษาแพทย์โดยตรงนะครับ
อืมค่ะ
กรณีที่สามเขาบอกว่าให้ใช้โอเลเซอร์ โอเลเซอร์ก็คือการยิง การยิงเพื่อไประงับรูขุมขน ระงับต่อมเหงื่อไว้ใต้วงแขนนะครับ
อืมค่ะ
ให้เรียกว่ามันเหมือนการไปปิดรูขุมขนอะ
อื
เออทำให้ไม่มีเหงื่อออกเลยใต้วงแขนกลิ่นก็จะไม่ออกมาด้วยแต่จริงๆแล้วไม่น่าจะเป็นวิธีการที่ดีนักแล้วก็ถ้ามีปัญหากลิ่นตัวมากเกินจะเยียวยาตรงนี้เขาบอกว่ามีวิธีการเดียวครับที่จะทำได้
มไม่ให้ไม่อ่าค่ะ
ทำใจทำใจ
ทำใจ
ทำใจนั่นเองนะคะ
ต้องทำใจจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะอันนั้นก็จะเป็นวิธีการดูแลสุขภาพคุณผู้หญิงที่เป็นเกี่ยวกับกลิ่นตัวนะคะแต่สำหรับคุณผู้หญิงที่มีปัญหากลิ่นภายในนี่สิคะเราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรต้องติดตามชมกันในช่วงหน้าค่ะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ครับ อืม
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆได้ที่คลีโอ สารสกัดจากธรรมชาติ ด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิด คลีโอ คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆได้ที่คลีโอ สารสกัดจากธรรมชาติ ด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิด คลีโอ คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ เบรกแรกเราคุยกันถึงเรื่องกลิ่นตัว แล้วก็ผู้หญิงที่มีปัญหาในเรื่องของกลิ่นภายใน เรามีวิธีการแก้ไขอย่างไร เชิญชมกันเลยค่ะ เชิญค่ะ
เราได้คุยกันในเรื่องของระบบสตรีภายในไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ยังมีหลาย ๆ ท่านนะคะที่ยังสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของแล้ววัยทองล่ะนะคะหลายท่านที่อยากจะมีข้อมูลแล้วก็ความรู้ที่นำไปเรียกว่าศึกษานะคะ เพราะตอนนี้เรื่องของระบบวัยทองเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีสุภาพสตรีที่มีปัญหากันเรียกว่ามากมายเลยทีเดียวนะคะ วันนี้เราก็มี นะคะ ท่านผู้เชี่ยวชาญมาร่วมพูดคุยกับเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณหมอนุ่นนะคะ คุณหมออรอุมาบุตรเรืองศักดิ์นะคะ
ค่ะ
ท่านก็อยู่กับเราในรายการในวันนี้แล้วนะคะ เอ่อ เคยได้ ได้คุยกับคนที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพภายในเกี่ยวกับเรื่องของปัญหา เอ่อ วัยทองนะคะของสตรี
ค่ะ
ว่า เอ่อ มีปัญหาเรื่องของการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องเรื่องอะไรอะ ระบบวูบวาบอะไรเงี้ย เลือดลมเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อยากถามคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องของวัยทองเนี่ย มีปัญหานอกจากนี้แล้วมีปัญหาอะไรอีกบ้างอะค่ะ
ค่ะก็ขอเล่าก่อนเลยนะคะว่าวัยทองเนี่ยอ่า ไม่ได้มีอาการเฉพาะช่วงวัยวัยทองก็คือวัยที่เราหมดผู้หญิงเราหมดประจำเดือนแล้วโดยจะนับตั้งแต่หนึ่งปี
อายุ ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มหมดประจำเดือน
เริ่มหมดประจำเดือนครบหนึ่งปี
ครบหนึ่งปีก็จะถือว่าเป็นวัยทองแต่ว่าปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดเฉพาะเราหมดประจำเดือนแล้วเราเพิ่งมีอาการผู้หญิงเราจะมีปัญหาการแกว่งของฮอร์โมน
ค่ะ อืม
อาการต่างๆเพื่อแบบว่าเพื่อเตือนให้เรารู้ว่าเรากำลังเข้าสู่วัยทองแล้วนะ
ส่วนใหญ่จะอายุยังไงอะคะ
ร่างกาย อาอายุก็จะเริ่มตั้งแต่สี่สิบกว่าๆ
สี่สิบกว่ากว่า
ใช่ค่ะสี่สิบห้า สี่สิบหกก็เริ่มมีอาการแกว่งของฮอร์โมนเป็นอาการเตือนให้เรารู้ว่าเราเริ่มเข้าสู่วัยทองให้เราเตรียมรับมือกับอาการต่างๆเหล่านี้ค่ะวัยทองเนี่ยค่ะก็จะมีอาการหลายคนจะมีอาการปวดข้อเข่าปัสสาวะกระปิดกระปอยกลั้นปัสสาวะไม่อยู่
อืม อ่า
ผิวแห้งหยาบกร้าน
ส่วนใหญ่
ใช่ค่ะมีฝ้ากระเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อนเคยหน้ามันแต่พออายุเริ่มมากขึ้นหน้ากลับแห้งแล้วก็มีฝ้ามีกระเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็
อืม เกี่ยวกับระดับเรื่องของฮอร์โมน
ใช่ค่ะแล้วก็มีการหย่อนคล้อยของผิวหนังไม่ว่าจะเป็นหน้าอกหรือว่าอวัยวะส่วนอื่นๆนะคะก็จะมีการหย่อนคล้อยไม่มีการตึงกระชับมีอาการร้อนวูบวาบปวดศีรษะเวียนหัวง่ายหงุดหงิดง่าย
อืม หงุดหงิดง่าย
ใช่ค่ะอาการต่างๆเหล่านี้ก็จะบ่งบอกว่าคุณเริ่มเข้าสู่วัยทองแล้วนะค่ะ
อืม แล้ววิธีการรักษา
ค่ะวัยทองวัยทองเนี่ยเกิดจากการที่ร่างกายของเราที่มีระดับฮอร์โมนเนี่ยเริ่มลดต่ำลงการรักษาเนี่ยจะแบ่งเป็นสองอย่างก็คือการให้ฮอร์โมนที่เป็นเคมีเพื่อช่วยในการรักษากับการใช้ธรรมชาติบำบัดอย่างแรกเนี่ยการใช้เคมีรักษานะคะเคมีรักษาเนี่ยเราต้องทำดูให้การรักษาโดยผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นเพราะว่าเคมีค่อนข้างอันตรายสังเกตจากแพทย์แผนปัจจุบันหลายๆท่านนะคะที่จะให้
มียังไงบ้างคะ ค่ะ
ฮอร์โมนที่เป็นฮอร์โมนสังเคราะห์ จากเคมีเนี่ยกับผู้ป่วยแต่ละรายเขาจะเริ่มจากปริมาณโดสที่ต่ำๆก่อน
ต้องดูสุขภาพด้วยว่ามีปัญหาสุขภาพหรือเปล่า
ใช่ค่ะไปตรวจเช็คว่า ฮอร์โมนส่วนไหนมากหรือน้อยเกินไปใช่ค่ะแล้วก็ระยะเวลาเนี่ยเราจะให้ระยะเวลาแค่ช่วงแรกๆจนกว่าผู้ป่วยเนี่ยจะปรับสภาพร่างกายให้เข้ากับ
อืมอืมค่ะ
วัยทองได้หลังจากนั้นแพทย์ก็จะให้หยุดรับประทานแต่ว่าฮอร์โมนที่เป็นเคมีเนี่ยจะมีผลข้างเคียงกับร่างกายมากนะคะบางคนอาจจะมีอาการแพ้มีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดศีรษะได้นะคะแต่แบบที่สองเนี่ยการใช้ธรรมชาติบำบัดการใช้ธรรมชาติบำบัดเนี่ยเป็นการใช้ สารสกัดจากธรรมชาติที่ช่วยดูแลบำรุงร่างกายของเรานะคะเพื่อปรับสมดุลร่างกายเตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่วัยทองธรรมชาติบำบัดเนี่ยจะเป็นการ ดูแลตัวเองเบื้องต้นดูแลตัวเองได้
อิริยาบถต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ดูแลตัวเองได้ง่ายๆโดยที่อยู่ในการดูแลควบคุมของเราไม่ต้องไปถึงมือแพทย์เราก็สามารถดูแลตัวเองได้ค่ะแล้วก็การข้างเคียงเนี่ยก็จะมีน้อยกว่าแล้วก็การสะสมของสารเคมีหรือสารพิษในร่างกายเนี่ยก็จะไม่มีค่ะ
อืม แล้วถ้ามีปัญหาแบบนี้ทานอาหารเสริมนี่จะเลือกทานอะไรยังไงอะคะ
ก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่ มีสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของฮอร์โมนฮอร์โมนจากธรรมชาติค่ะ เช่นพวกสารไฟโตเอสโตรเจน
ค่ะ
อาจจะพบได้ในพวกทับทิมสกัดตังกุยหรือว่า ในส่วนของโปรตีนถั่วเหลือง
อืม
ซึ่งในโปรตีนถั่วเหลืองเนี่ยเราจะสามารถรับประทานได้ แล้วก็มีปริมาณของไฟโตเอสโตรเจนที่ค่อนข้างสูง ซึ่งซึ่งจะเข้ามาช่วยในการปรับสมดุลร่างกายเราให้พร้อมที่จะเข้าสู่วัยทองได้ดียิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ แล้วก็ในวันนี้นะคะก็จะถามถึงเรื่องของคลีโอนะคะที่เห็นตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนผสมต่างๆของคลีโอตัวนี้สามารถที่จะช่วยในเรื่องของวัยทองได้ยังไงบ้างคะ
ก็อย่างแรกนะคะในคลีโอเนี่ยจะมีสารสกัดจากโปรตีนถั่วเหลือง สารสกัดจากโปรตีนถั่วเหลืองเนี่ยจะมีสารไฟโตเอสโตรเจนซึ่งเป็นฮอร์โมนจากธรรมชาติที่ช่วยในการปรับสมดุลของผู้หญิงเราให้เข้าสู่ภาวะปกติ
ค่ะ
หรือว่าผู้หญิงเราเตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่วัยทอง เมื่อร่างกายเราเข้าสู่วัยทองเนี่ยร่างกายเราจะหยุดการสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนหรือโปรเจสเตอโรนขึ้นมาทันทีนะคะ สารตัวนี้จะเข้าไปเติมเต็ม หรือว่าทำหน้าที่ให้